สวัสดีครับ Money Diaries ครับ วันนี้ตอมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการซื้อประกันสุขภาพ scenario ไหนที่เราควรจะซื้อบ้าง แล้วการซื้อประกันสุขภาพเวลาเราวางแผนเนาะในฐานะของที่ปรึกษาการเงินและตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยผมแนะนำลูกค้าอย่างไร แล้วคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยกำลังจะเลือกซื้อประกันเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันตอบโจทย์เราจริงๆไหม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าคนจะซื้อประกันสุขภาพมันต้องมองอะไรบ้าง แล้วมันมีแบบไหนให้เราเลือกบ้าง สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกครับว่าประกันสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้อาจจะจำเป็นสำหรับคนทุกคนนะ เพราะถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขามีสวัสดิการที่ดีมาก คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นถูกไหมฮะ คือจริงๆมันก็ถูกต้องครับที่ว่าวันนี้เรามีสวัสดิการที่ดี แต่ว่าวันหนึ่งที่เราออกจากสวัสดิการมาเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่ทำงานแล้วมันไม่ได้มีสวัสดิการที่ดีเหมือนเดิม คำถามคือเราจะสามารถการันตีได้อย่างไรว่าเราจะมีคนจ่ายเงินค่ารักษาสุขภาพให้เราไปได้ตลอดนะครับ หรือประกันสุขภาพบางตัว เช่นผู้ป่วยนอก การชดเชยรายได้ การชดเชยอุบัติเหตุ มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้เลือกสรรกันถูกว่าอะไรบ้างที่มันจำเป็นกับเรา งั้นผมเล่าแบบนี้ครับว่าประกันสุขภาพเนี่ยหลักๆเลยผมขอแบ่งแยกเป็นสองเรื่องครับ ว่าเราซื้อประกันสุขภาพข้อที่หนึ่งเพื่อค่ารักษาพยาบาล การที่มีค่ารักษาพยาบาลหมายความว่าวันนี้เราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ไม่ว่าจะอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าเกิดขึ้นจากโรคที่มันเกิดขึ้น โรคร้ายแรง โรคธรรมดาโควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าการที่เราเจ็บป่วยขึ้นมานะครับ ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมันคือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล คือมีคนช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้นั่นแหละ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับสำหรับการที่เราจะซื้อประกันสุขภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีแบ่งแยกย่อยเป็นอีกสองกรณี กรณีที่หนึ่งนะครับภาษาไทยเรียกว่าผู้ป่วยใน หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกย่อๆว่า ไอ พี ดี inpatient นะครับ ไอ พี ดี เนี่ยคือการที่เราต้องนอนโรงพยาบาล หากเรานอนโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลเรียบร้อย รวมถึงปัจจุบันเนี่ยวิทยาการทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์มันดีขึ้น ปรับเปลี่ยนมากขึ้นเขาก็จะมีในเรื่องของการที่เราไปรักษาแบบผ่าตัดแบบส่องกล้องที่มันใช้เวลาไม่นานก็สามารถกลับบ้านได้ หลายๆบริษัทประกันเนี่ยเขาก็นับรวมว่าเป็นการรักษาตัวในโรงพยาบาลเช่นกันนะครับ อีกอันนึงเขาเรียกว่าผู้ป่วยนอกครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกตัวย่อว่า โอ พี ดี นะครับ โอ พี ดี เนี่ยคือกรณีที่เราปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไออาเจียนเจ็บคอเดินไปหาหมอนะครับให้หมอช่วยตรวจและจ่ายยาให้เรากลับบ้าน อันนี้เขาเรียก โอ พี ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเนาะว่านี่คือค่ารักษาพยาบาลมีแยกย่อยเป็นอีกสองประเภท อีกประเภทหนึ่งของประกันสุขภาพเขาเรียกว่าเป็นค่าชดเชยครับ ซึ่งค่าชดเชยเนี่ยหลักๆเนาะเอาหลักๆแล้วกันครับ เรามีอยู่สามเรื่อง สามเรื่องนั้นมีอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งครับ เกิดเราต้องนอนโรงพยาบาล แล้วเราอยากได้เงินค่าชดเชยรายได้ที่เราเสียไป เหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่เป็นฟรีแลนซ์ หรือพนักงานประจำก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่ต้องพักรักษาตัวยาวๆสมมติว่าผมมีค่ารักษาค่าชดเชย การนอนโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งพัน บาทต่อคืนแปลว่าหากผมต้องนอนในการรักษาครั้งนี้สิบคืนผมจะได้รับเงินมาเป็นเช็คหรือว่าเป็นโอนตรงเข้าบัญชีเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง อันที่สองครับคือค่าชดเชยกรณีเราเกิดอุบัติเหตุ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีค่าชดเชยหลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียอวัยวะหรือการสูญเสียการออกไปทำงานครับก็คือเป็นการเดี้ยงอ่ะพูดง่ายๆวันนี้ผมเป็นนักพูดแต่ผมเป็นเกิดอุบัติเหตุแล้วผมพูดไม่ได้นะครับฟันร่วงมายังไม่สามารถขยับกรามได้ผมทำงานไม่ได้ใช่ไหมมันก็มีค่าชดเชยรายได้ที่มันเสียไปจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับก็คิดเป็นรายวัน หรือแม้กระทั่งนะครับอันสุดท้ายค่าชดเชยกรณีตรวจเจอโรคร้ายแรง ก็ถ้าเกิดเราคุ้นๆกับประกันเจอจ่ายจบของช่วงโควิดคล้ายๆกันครับแต่แล้วแต่บริษัทว่าเขาจะวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับในการ ขายเนาะมันอาจจะเป็นการตรวจเจอแล้วยังไม่จบก็ได้ตรวจเจอจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตรวจเจอจ่ายทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสัญญาก็จบลงอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับว่าบริษัทไหนขายยังไงทีนี้มันมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของบริษัทด้วยที่พวกเราต้องเข้าใจคือมันมีคำว่าประกันภัยกับประกันชีวิตนะครับตัวผมเองเนี่ยอยู่ในบริษัทประกันชีวิตคือประกันภัยกับประกันชีวิตก็จะมีความแตกต่างกันถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ อาจจะสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับในช่วงโควิดที่ออกประกันโควิดกันเยอะๆแล้วปิดตัวลงนะครับมีการจ่ายบ้างจ่ายล่าช้าบ้างนั่นคือบริษัทประกันภัยนะซึ่งวันนี้ตัวประกันชีวิตเนี่ยบริษัทประกันชีวิตส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกเรื่องประกันโควิดเหล่านั้นออกมานะครับต้องแยกขาดออกจากกัน อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราควรเข้าใจครับว่าประกันสุขภาพมันเป็นการซื้อปีต่อปีหมายความว่าวันนี้เราซื้อหนึ่งปีซื้อปุ๊บนะครับประกันเป็นสินค้าที่จ่ายก่อนคุ้มครองหลังหมายความว่าจ่ายปุ๊บนะครับมันคุ้มครองไปหนึ่งปี แนะนำอย่างแรกครับเราควรซื้อประกันสุขภาพแบบจ่ายรายปีไม่ควรไปจ่ายรายหกเดือนสามเดือนรายเดือนนะครับเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถ้าเราจ่ายรายเดือนแล้วเราผิดมันออกมาเนาะเราผิดนัดที่จะต้องจ่ายแล้วเราต้องเข้าโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลอาจจะตรวจสอบไม่เจอสิทธิ์ของเรานะครับว่าเรามีประกันสุขภาพทำให้เราอาจจะเสียสิทธิ์ในการใช้แบบประกันที่เรามีเนี่ยเคลมรักษาไปเลยต้องสำรองค่าใช้จ่ายมาตั้งเคลมทีหลังไม่ดีเนาะแบบนี้ซื้อแล้วเราซื้อประกันเพื่อความสบายใจความอุ่นใจไม่ใช่ซื้อให้มันเป็นภาระเข้ามาอีก ถัดไปนะครับสิ่งที่อยากแนะนำอันที่สองคือเนื่องจากประกันสุขภาพเป็นประกันปีต่อปีแต่คนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดครับว่าซื้อปีไหนก็คุ้มครองปีนั้นก็ได้ มันก็ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับเราซื้อตอนอายุสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามไม่ซื้อประกันไม่ยอมจ่ายเบี้ยมันก็ไม่คุ้มครองถูกไหมแล้วตอนอายุสามสิบสี่อยากกลับมาซื้อประกันสุขภาพอีกหนึ่งทีก็คือจ่ายเบี้ยเข้าไปสิ่งที่ต้องบอกคือว่า ความจำเป็นของประกันนะ ว่าทำไมเราต้องซื้อตั้งแต่ตอนที่สุขภาพแข็งแรงมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราซื้อตอน สามสิบเอ็ด เขาก็หยุดประวัติสุขภาพเราไว้ให้แล้ว แต่ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สาม สามปีตรงนี้เราไม่ได้ซื้อประกัน วันที่เรากลับมาจ่ายเงินขอซื้อประกันใหม่ เขาจะเริ่มนับประวัติสุขภาพย้อนหลังใหม่ตั้งแต่วันที่ทำไปตั้งแต่วันที่เกิดนะครับ ถ้าเรามีประวัติอะไรเพิ่มเติมในช่วงที่เราหยุดจ่ายไป พวกนั้นจะอาจจะไม่คุ้มครอง หรืออาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ถูกเลื่อนรับประกัน ถูกเพิ่มเบี้ย หรือไม่รับประกันเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญมากๆว่าประกันจ่ายแล้วอยากให้จ่ายต่อเนื่อง ไม่อยากให้หยุดนะครับ เพราะข้อดีของเราเนี่ยคือการหยุดสต็อปประวัติการรักษาของเราไป และโรคหลังจากนั้นจะต้องรับทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เวลาซื้อประกันสุขภาพ ทีนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ มันคือเรื่องนี้ประกันเนี่ยเวลาซื้อสุขภาพเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าซื้อประกันสุขภาพเดี่ยวๆได้ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบริษัทประกันหลายแห่งเขาก็ขายแบบนี้แหละ สามารถซื้อประกันสุขภาพสีเขียวหรือสีแดงแบบเดี่ยวๆได้ แต่ส่วนตัวนะครับผมจะแนะนำแบบนี้คุณลองเปิดกรมธรรม์หน้าที่หนึ่งดู บรรทัดข้างล่างที่มีดอกจันเขาจะเขียนไว้ แต่ละเจ้าอาจจะเขียนไม่เหมือนกัน แต่ลองอ่านดูดีๆนะครับว่าเขาเขียนไว้อย่างไร ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดซื้อประกันสุขภาพโดยไม่มีประกันชีวิตนะครับสัญญาหลักก็คือสัญญาสุขภาพ เพราะมันมีตัวเดียวไงครับ ซื้อประกันสุขภาพวงเงินหนึ่งล้าน ก็ถือเป็นสัญญาหลักของกรมธรรม์ แล้วเขาจะเขียนได้ว่าคุณสามารถต่ออายุกรมธรรม์ได้สูงสุดเท่าสัญญาหลักกำหนด ซึ่งสัญญาหลักสุขภาพมันปีต่อปีอยู่แล้ว คือจ่ายหนึ่งปีคุ้มครองหนึ่งปี เริ่มมีความเสี่ยงไหม เรารู้สึกไหมครับว่าเออก็ไหนบอกว่าให้ซื้อได้สูงสุด แต่มันเป็นสัญญาปีต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่บริษัทนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำว่าเราควรซื้อประกันสุขภาพ top up ไว้บนประกันชีวิต เพราะเมื่อไหร่เราทำภาพนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวประกันชีวิตจะเป็นสัญญาหลักให้กับกรมธรรม์ที่เราถือ และส่วนนี้สองอันนี้จะเป็นสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งนามนิยามของประกันคนที่ขายแบบนี้ไปดูในกรมธรรม์ได้ เขาจะเขียนได้ว่าคุณสามารถต่ออายุประกันสุขภาพได้สูงสุดเท่าความคุ้มครองของสัญญาหลัก หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าสัญญาหลักคุ้มครองไปอีก ยี่สิบห้า ปีนะครับ บวกไป ยี่สิบห้า ปีเนาะ สมมติวันนี้อายุ สามสิบ บวกมา ยี่สิบห้า ปีคือจบที่อายุ ห้าสิบห้า ประกันสุขภาพและประกันชดเชยจะซื้อได้ถึง ห้าสิบห้า ให้ความคุ้มครองได้ถึง ห้าสิบห้า เท่านั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมเตือนเสมอว่าอย่าซื้อประกันสุขภาพวางไว้บนประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับ นี่คือข้อเสียเปรียบของเรา เพราะตอนอายุ ห้าสิบหก คุณต้องมาซื้อประกันสุขภาพเล่มใหม่ แล้วประวัติมันนับไงอ่ะก็นับใหม่ตั้งแต่อายุห้าสิบหกย้อนไปจนถึงวันที่เกิดไง นี่คือความเสี่ยงนะครับบางคนไม่รู้ว่านี่คือความเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นลองไปเปิดดูกรมธรรม์ของตัวเองนะครับว่านี่คือความเสี่ยงที่เราเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า นะครับถัดไปครับเรื่องที่อยากบอกคือประกันสุขภาพเนี่ยมันควรไป top up ไว้บนประกันชีวิตในลักษณะที่มันยาวๆนะครับอาจจะเป็นประกันเขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกตลอดชีพนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า whole life คือมันคุ้มครองตลอดชีพลักษณะของมันจะมีอย่างนี้ครับยาวๆถึงอายุแปดสิบถึงเก้าสิบนะครับถึงเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าก็แล้วแต่บริษัทมันจะทำให้ประกันสุขภาพของเราซื้อได้ยาวๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสาระสำคัญนะครับทีนี้ประกันสุขภาพณปัจจุบันผมให้ดูของบริษัทผมแล้วกันนะครับคือประกันสุขภาพณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากแต่ถ้าเกิดบริษัทผมมีมันจะมีในลักษณะแบบนี้ด้านซ้ายตัวผลิตภัณฑ์เขาชื่อว่า Double Care Double Care เนี่ยคือประกันสุขภาพที่เป็นผู้ป่วยในเป็นตัวหลักแล้วเราสามารถซื้อค่ารักษาผู้ป่วยนอกเพิ่มเข้าไปได้ นะครับหลักๆเลยเนี่ยวงเงินต่ำสุดของ Allianz ณวันนี้คือแปดล้านบาท พอพูดอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็ต้องแบบอะทำไมต้องแปดล้านวะมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่เราต้องใช้ผมก็เลยอยากชวนคิดหนึ่งเรื่องครับว่าเราเข้าใจเรื่องของเงินเฟ้อกันใช่ไหมครับถ้าวันนี้คุณอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบผมเอาแค่แปดสิบพอเนาะ ถ้าวันนี้ค่ารักษาพยาบาลครับมีอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปรียบเทียบง่ายๆครับทุกสิบปี มันจะคูณสองแปลว่าถ้าวันนี้เรารู้สึกเราเป็นห่วง ตัวสุขภาพค่ารักษาเนาะ ผมห่วงที่สุดคือโรคมะเร็งเพราะคุณพ่อผมเป็นมาก่อนแล้วถ้าผมบอกว่าตอนนี้ผมอายุสามสิบแล้วค่ารักษาคือสามล้านบาทต่อปีนะวันนี้ ในอีกสิบปีข้างหน้าตอนผมอายุสี่สิบค่ารักษามันจะเป็นหกล้านครับ ตอนห้าสิบมันจะเป็นสิบสองล้านครับ แล้วตอนหกสิบมันจะกลายเป็นยี่สิบสี่ล้าน และสี่สิบแปดและเก้าสิบหกล้านบาทตอนอายุแปดสิบซึ่งช่วงป่วยของเราก็คงจะอยู่แถวๆนี้เนาะเพราะคุณพ่อผมก็เริ่มป่วยตอนอายุหกสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกคือมันมีอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลอยู่เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปห่วงเลยครับว่าประกันหนึ่งล้านจะพอไหมผมให้คำตอบเลยเมื่อห้าปีที่แล้วคุณพ่อผมรักษามะเร็งหนึ่งล้านไม่มีวันพอครับ อันนี้คือคำการันตีจากจากประสบการณ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้ทางการเงินเลยใช้ประสบการณ์ก็บอกได้เลยว่าไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงต้องมีการเริ่มสตาร์ทประกันสุขภาพเนี่ยสูงถึงแปดล้านบาทต่อปีของ Allianz นะครับและมันจะเห็นวงเล็บข้างหลังด้วยเนาะซึ่งวงเล็บตรงนี้บริษัทบอกว่าสามารถ double เป็นคูณสองได้เมื่อคุณตรวจเจอโรคร้าย Allianz ก็จะมีแปดล้าน สิบห้าล้าน สามสิบล้านซึ่งแบบประกันตัวนี้ใช้ได้ทุกโรงพยาบาลนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเราจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็น High End นิดนึงแล้วผมเรียกว่าเป็น Next Generation Health Protection แล้วกันเพราะว่าการรักษาพยาบาลนะครับถ้าเมื่อก่อนเราต้องนอนโรงพยาบาลเราถึงจะได้ใช้ประกันมันถึงมีคำนิยามว่าซื้อก่อนแล้วไม่คุ้มเพราะมันไม่ได้ใช้เพราะตอนจะป่วยก็คือ หกสิบถึงแปดสิบ เขาก็เลยไม่อยากซื้อกัน ซื้อ โอ พี ดี ก็แพงก็ไม่อยากซื้อ มีประกันของเอ่อออฟฟิศอยู่แล้ว มีประกันของสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี้อยู่แล้วก็เลยไม่อยากใช้กัน มันก็เลยมีประกันกลุ่มที่เรียกว่าเป็น High End หรือเป็นกลุ่ม My First Class ขึ้นมา วงเงินคุณจะเห็นได้เลยว่า หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านถามบ้าเหรอจะเอาไปทำไม ก็ย้อนกลับไปภาพบนเนาะว่าตอนอายุ แปดสิบ เนี่ย เก้าสิบหก ล้านที่ต้องใช้ในปีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองกลับมาดูใหม่ว่าโอ้วงเงินเยอะขนาดนี้เขาให้อะไรบ้าง กรณีที่เรานอนโรงพยาบาลค่าห้อง เก้าพัน หมื่น หนึ่งหมื่นห้า สองหมื่น มันเหมาะสมกับค่ารักษา ทุกวันนี้ เก้าพัน บาทพูดตามตรงเข้าบางโรงพยาบาลไม่ได้ นะครับ โรงพยาบาลเครือใหญ่ๆเนี่ย top three ของประเทศเนี่ยห้อง standard แพงกว่า เก้าพัน บาทแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเข้าได้ทุกโรงพยาบาลด้วยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้รับการรักษาที่ดีแล้วมันคุ้มค่าคุ้มกับการที่เราจะรู้สึกว่าเออหายแน่ ผมว่าค่าห้องที่เยอะมันก็ทำให้เราสบายใจ อีกส่วนหนึ่งที่เขาให้ครับ แล้วตอมว่ามันโดดเด่นและแตกต่างมากคือ โอ พี ดี หรือผู้ป่วยนอกแบบไม่จำกัดวงเงินต่อครั้ง คือถ้าเราสังเกตด้านซ้ายนะครับ ผู้ป่วยนอกในลักษณะแบบเดิมๆแบบเก่าๆ เขาจะให้เราเลือกได้ครับว่าผู้ป่วยนอก สี่ร้อยถึงสี่พัน บาทต่อครั้ง เช่นผมเอ่ออาจจะเจ็บคอ สองพัน บาท ถ้าเราซื้อผู้ป่วยนอกไว้ หนึ่งพัน เท่ากับผมก็ต้องจ่ายส่วนต่าง ถ้าเราซื้อ สี่พัน เบี้ยประกันก็แพงมากเลย ปีปีหนึ่งก็อาจจะประมาณ สองสาม หมื่น เฉพาะไอ้ตัวนี้นะ มันก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มของ My First Class วงเงินแต่ละครั้งไม่จำกัด แล้วผมก็มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากมันด้วยนะ น้องๆในทีมงานที่ซื้อตัว My First Class ต่างๆ ก็ได้ใช้ประโยชน์ครับ เพราะเวลาที่เราต้องไปฉีดวัคซีนอย่างบางท่านเนี่ยครับ โดนสุนัขกัดโดนแมวข่วนมา ต้องฉีดวัคซีนเนี่ย เดี๋ยวนี้วัคซีนไม่ถูก แล้วมันไม่ได้ฉีดเข็มเดียว เพราะฉะนั้นการใช้ส่วนของ โอ พี ดี ตรงนี้เข้ามาก็ดี ตัวผมเองเคยตื่นมาขึ้นมาวันหนึ่งครับ รู้สึกเจ็บหัวใจแป๊บๆเลย เราก็เอาละมาละหัวใจหรือเปล่าวะ เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลเข้าแผนกฉุกเฉินครับ ตอนกลางคืนด้วย สิ่งที่ทำคือบอกหมอเลยว่าตรวจทุกอย่าง เอาให้ชัวร์ผมอยากสบายใจกลับบ้าน ถ้าเกิดเป็น โอ พี ดี สี่พัน ผมว่าวันนั้นต้องปาดเหงื่อ เพราะเราต้องจ่ายส่วนต่าง แต่วันนั้นบิลออกมาเกือบเกือบหมื่นนะครับ ไม่มีส่วนต่างเพราะมันเป็นแบบ no limit มันก็เลยจ่ายได้ในทุกๆทุกๆบาททุกๆสตางค์ มันก็ทำให้การตรวจร่างกายของเราครั้งนั้นเนี่ยมันดีกว่า มันครบกว่า และถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรมา ผมก็เชื่อว่าเราจะรักษาได้ดีกว่าในแบบประกันที่แบบทั่วไป ซึ่งไม่ต้องไปพูดถึงวงเงินของประกันออฟฟิศหรือประกันอื่นๆเลยนะครับ มันไม่เท่ากันแน่นอน อย่างนั้นเขาจะมี limit มีจำกัด อีกส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิดความแตกต่าง ผมว่ามันเป็นโซนข้างล่างนี้ครับ เนี่ยโซนที่ดอกจันข้างล่าง คือเราสามารถใช้ประกันในการไปตรวจสุขภาพได้ วงเงินแบบ สองหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ ต่อปี ตรวจได้ทุกปี หรือการทำฟันไม่ใช่แค่ขูดอุดถอน แต่ยังขยายไปถึงการรักษารากฟัน ทำสะพานฟัน ทำอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับระบบฟัน ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการทำฟันแพงมาก โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุ สี่ ห้า หกสิบ ขึ้นไป การทำฟันของคุณจะแพงขึ้นทันที อีกอันนึงคือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ เราสามารถไปฉีดวัคซีนที่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเป็นโรคก่อนแล้วค่อยฉีดนะ เราฉีดวัคซีนปากป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนโควิด สิบเก้า อะไรก็ได้ครับ วงเงินให้เป็นหมื่นเป็นแสนในวงตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้งานได้ อีกอันนึงที่อาจจะเป็น benefit มากๆเลยคือเรื่องนี้ครับ สายตาสำหรับคนที่ใช้ contact lens นะครับ หรือคนที่ใช้แว่น คุณจะคุ้มมากกับการซื้อประกันกลุ่มนี้ เพราะคุณสามารถตัดแว่นได้ วัดสายตาได้ สามารถซื้อ contact lens ได้ น้ำยาล้างสายตาได้ เออล้างล้างตัวเลนส์ได้นะครับ หรือกรอบแว่นก็ซื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วคนถามว่าสายตาสั้นแล้วยาวแล้วซื้อได้ไหมตัวนี้ได้นะครับ เพราะมันเป็นส่วนที่เราไม่ได้ขอดูประวัติก่อนหน้าด้วย โอ้สุดยอดมากเลยนะ พอก็เกิดบางอันบางเจ้า มีโรคมาก่อนตาสั้น เขาจะไม่ให้ทำแว่นทำอะไร แต่อันนี้ทำได้นะครับ หรือเรื่องของการกายภาพบำบัดครับ ซึ่งกายภาพบำบัดอันนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วค่อยกายภาพ ไม่ได้แปลว่าต้องติดเตียงก่อนแล้วค่อยรักษา แต่มันหมายความว่าปวดหลังปวดตัวก็ไปเข้ารักษาได้ แต่อันนี้อาจจะต้องระวังสำหรับคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมกระดูกสันหลังเคลื่อน คดบิดงอมาแล้ว อันนี้อาจจะถูกยกเว้นนะครับ เพราะเป็นโรคก่อนทำประกัน สุดท้ายท้ายสุด อันนี้เป็นสิ่งที่ประกันส่วนใหญ่ไม่ให้ แต่กลุ่ม My First Class แบบนี้เขาให้ คือกลุ่มของการปรึกษาจิตเวช จิตเวชไม่ได้แปลว่าเป็นโรคจิตนะครับ มันอาจจะเกิดภาวะเครียด ภาวะแพนิค ภาวะกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประกันกลุ่มนี้ให้ได้ นี่คือกลุ่มของค่ารักษาพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเล่าในส่วนของกลุ่มค่ารักษาพยาบาลให้ฟังก่อนว่า เราสามารถใช้ประกันกลุ่มนี้กรณีนอนโรงพยาบาลและไม่นอนโรงพยาบาลได้ แล้วถ้าเกิดเป็นกลุ่มชดเชย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับว่าแล้วการชดเชยเนี่ยมันควรซื้อประมาณไหน แล้วมันควรซื้ออะไรบ้าง แล้วมันควรซื้อตั้งแต่วันที่เป็นเด็กอยู่ทำงานแล้ว หรือควรไปซื้อตอนแก่ๆหน่อย เพราะว่าตอนนั้นโรคก็อาจจะมานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกและย้ำเตือนเสมอครับว่าประกันมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด นะครับ แต่คุณจะถามหามันในวันที่คุณป่วย เวลาซื้อประกันเรามักจะบอกว่าพอแล้ว แต่เวลาป่วยขึ้นมาแล้วต้องการจะเคลม ประสบการณ์ของผมคือลูกค้าจะถามว่ามันพอไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดในกรณี best case แต่ผมให้คิด worst case เสมอ เพราะเรื่องสุขภาพเป็นหนึ่งเรื่องที่มันกำหนดชะตาไม่ได้นะครับ มันไม่มีใครรู้ว่าจะเป็น จะเป็นเมื่อไหร่ จะเป็นแล้วรักษาที่ไหน แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ เพราะชีวิตเราไอ้เรื่องนี้เราไม่ได้กำหนด บางทีคุณหมอก็เป็นคนกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องเนาะที่วันนี้มาเล่าให้ฟังครับว่าการวางแผนเนี่ยประกันสุขภาพก็จะมีในลักษณะประมาณนี้ แล้วเราซื้อแบบนี้ก็จ่ายในทุกๆปีนะครับ พูดถึงเรื่องเบี้ยประกันกันบ้าง เบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับเพศ ขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยนะครับ เพราะอาชีพที่มีความเสี่ยงต่างกันก็ได้รับ ความเสี่ยงของชีของของของปัญหาสุขภาพไม่เหมือนกัน อย่างประกันสุขภาพของ Allianz จะมีการปรับเบี้ยประกันเนี่ยตามตารางเนี่ยทุกๆ ห้า ปีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะอยู่แล้วแต่ละเจ้าเนาะเพราะว่าผมอ่านโบชัวแต่ละเจ้าก็จะมีเขียนชัดเจนนะครับว่าสามารถปรับเพิ่มเบี้ยได้ตามประวัติการเคลมสินไหม สามารถปรับได้ตามนู้นตามนี้ตามนั้น แต่อีกอันนึงที่ต้องให้เข้าใจว่ามันสามารถปรับได้ทุกบริษัทเมื่อบริษัทนั้นๆ มีอัตราการเคลมสินไหมทั้งพอร์ตรวมของบริษัทสูงเกินเกณฑ์ที่คปภกำหนด อันนี้อาจจะมีการปรับตามกฎเกณฑ์ได้นะครับ แต่เขาก็จะต้องปรับทุกคนพอๆกันเท่าๆกัน ไม่ใช่ไปปรับรายบุคคล คนนี้เคลมเยอะเลยขึ้นเยอะ คนนี้เคลมน้อยเลยขึ้นขึ้นน้อยนะครับ สิ่งที่ต้องรู้คือถ้าเกิดกรมธรรม์ของเราเก่ากว่า นะครับพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังมีความเสี่ยงนะครับ เพราะมันเป็น old standard เป็น standard เก่า ซึ่งอาจจะมีการเพิ่มเบี้ยแบบนั้นได้ แต่ถ้าคุณซื้อหลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะอยู่ใน new standard ที่มีการควบคุมแบบใหม่ กรมธรรม์ในลักษณะแบบใหม่ เพราะฉะนั้นปรึกษาตัวแทนที่ดูแลคุณอยู่ หรือใครไม่มีตัวแทนดูแล ลองปรึกษามาที่ตอมได้ เอากรมธรรม์มาให้ช่วยรีวิวแล้วสรุปกลับไปได้ สิ่งสำคัญครับ คือผมจะไม่ไปนั่งไล่ปิดกรมธรรม์คนอื่น เพื่อเอาประโยชน์เข้าตัว นี่คือคุณต้องรู้ไว้ก่อนเนาะ เพราะประโยชน์มากที่สุดคือต้องเป็นประโยชน์ของลูกค้านะครับ เพราะนั้นให้รู้ไว้ก่อนว่าการปรึกษากันคือการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ใช่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นคนเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวความรู้การเงินในด้านของ protection และเป็น protection ที่เกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือเรื่องของสุขภาพนะครับ ผมมีประสบการณ์ตรงกับสุขภาพเยอะมาก ครอบครัวผมเสียด้วยโรคมะเร็งเยอะมาก และผมก็ถือเป็นหนึ่งสายเลือดที่มีความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็ง มันเลยทำให้ผมต้องเข้าใจเรื่องของประกันดีเยี่ยมนะครับ และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ใครอยากรู้ความรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของพวกเราได้เห็นคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลย เดี๋ยวจัดให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ